เคล็ดลับการทำซุปผักก้อนไว้ใส่ในน้ำแกงให้มีรสชาติหอมหวานอร่อยกลมกล่อมแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามายืนเคี่ยวนานๆ ก็ได้น้ำซุปน้ำสต๊อกเข้มข้นเอาไว้ทำอาหารกันแล้วค่ะ ช่วยให้การทำอาหารง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิม จะเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อย โดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการทำซุปผักก้อนแบบง่ายๆ เอาไว้ใส่ในน้ำแกง ใส่ในต้มจืดให้มีรสชาติหอมหวานอร่อยกลมกล่อมมาฝากทุกคนค่ะทำครั้งเดียวแต่สามารถเก็บเอาไว้ค่อยๆ ใช้ได้นานเป็นปีเลย ก่อนอื่นก็ให้นำผักไปล้างให้สะอาดก่อน เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นค่ะนำผักกาดขาวมา1หัว หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ผักกาดขาวเราใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ จากนั้นก็นำหอมหัวใหญ่มา1หัวค่ะ ใช้ทั้งหมดเลย แล้วก็แครอทปอกแล้วก็หั่นให้เรียบร้อย แครอทนี้เราก็ใช้แค่ครึ่งหัวค่ะ หากใครอยากทำมากกว่านี้ไม่อยากเสียเวลาทำบ่อย ก็คูณอัตราส่วนเป็น2เท่าได้เลยค่ะ ผักที่นำมาใช้ในวันนี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ แต่ว่าผักทุกชนิดเมื่อนำมารวมกันแล้วทำออกมาก็จะได้น้ำซุปที่มีความหอมหวานอร่อยกลมกล่อมค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นช่ายมา 3-4 ต้น มาซอยให้เป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ตามด้วยผักชีอีก 3-4 ต้น ผักชีนี้เราจะใช้ทั้งรากและใบเลยค่ะ ซอยให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็กระเทียมขาดไม่ได้เลยนะคะ ความหอมของเราต้องมีกระเทียมค่ะ ถ้าเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ก็ใช้ประมาณ 3 กลีบ 4 กลีบ ถ้าเป็นกระเทียมกลีบเล็กก็ 5-6 กลีบ 7-8 กลีบได้เลยค่ะ รากผักชีให้ตีๆแบบนี้ก่อนนะคะ หรือว่าทุบๆสักเล็กน้อยแล้วก็มาซอยให้เล็กๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จก็มาตั้งเตากันเลย ใส่น้ำมันลงกระทะเล็กน้อย นำผักทุกอย่างที่เราหั่นเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดให้ผักนิ่มเลยนะคะ ผัดผักแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาที โดยใช้ไฟกลาง เมื่อผักเริ่มนิ่ม เริ่มสุกดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ในขั้นตอนการปรุงเราก็จะใส่แค่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปอีกจนกว่าน้ำผักจะออกมา ในขั้นตอนนี้เราจะผัดให้แห้งเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ค่อยๆใช้ แบบใช้เป็นปีได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้จึงต้องผัดผักให้แห้งค่ะ นี่ค่ะ น้ำผักออกมาเยอะเลยนะคะ Jayhiw ไม่ได้เติมน้ำอะไรลงไป ออกมาจากผักล้วนๆเลยค่ะ ก็ผัดต่อไปแบบนี้จนแห้ง เมื่อผัดจนแห้งดีแล้วเราก็ปิดเตาค่ะ ปล่อยให้คลายร้อนสักพักหนึ่งจากนั้นก็ตักใส่โถปั่น เราจะมาปั่นผักให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้นำไปขึ้นรูปเป็นแบบก้อนค่ะ เมื่อปั่นจนละเอียดดีแล้วก็ตักใส่จานหรือใส่ถาดก็ได้ ใครมีพิมพ์น้ำแข็ง ตักใส่พิมพ์น้ำแข็งได้เลยนะคะ เวลาที่นำออกมาใช้ก็นำออกมาใช้ทีละก้อน แต่ Jayhiw จะตักใส่ถาดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ส่วนผสมของเรามีความเรียบเสมอเท่ากัน เพราะเดี๋ยวเวลาหั่นออกมาจะได้สวยๆ Jayhiw จะรองด้วยกระดาษไขก่อน เพราะเดี๋ยวเวลาทำเสร็จจะได้ยกออกมาได้ง่ายๆ จะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ เมื่อเกลี่ยเสร็จก็ให้นำไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ1คืน หลังจากนั้นซุปผักก้อนของเราก็จะเซ็ตตัวแข็งดีแล้ว ก็ให้นำมาหั่นตามขนาดเป็นชิ้นเล็กๆ ทรงสี่เหลี่ยมที่เราต้องการได้เลยค่ะ ใครอยากได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ประมาณไหนก็หั่นกันตามชอบได้เลยนะคะ กะกะเอาตามปริมาณการทำอาหารของแต่ละบ้าน บ้านไหนที่เวลาทำอาหารและทำเยอะก็หั่นก้อนใหญ่หน่อย บ้านไหนที่ทำอาหารทำนิดเดียวทำไม่เยอะก็หั่นก้อนเล็กค่ะ จากนั้นก็นำฟอยล์มาห่อซุปผักก้อนทีละก้อนแบบนี้ค่ะ ใครที่ไม่มีฟอยล์ก็เก็บใส่กล่องทีละก้อนซ้อนๆกันได้นะคะ เวลาที่เราต้องการจะใช้ก็หยิบออกมาใช้ทีละก้อนค่ะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นพิมพ์น้ำแข็งก็จะง่ายหน่อย ก็หยิบออกมาทีละช่องทีละช่องนะคะ ใช้ทีละก้อนทีละก้อนค่ะ ซุปผักก้อนที่เราทำนี้ นอกจากจะนำไปใส่ในต้มจืดใส่ในน้ำแกงตอนทำอาหารแล้ว เราก็สามารถทำเป็นน้ำซุปเอาไว้กินกับข้าวได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้น้ำซุปสักถ้วยเอาไว้กินกับข้าวให้คล่องคอ แต่ไม่อยากเสียเวลาทำนาน ก็แค่นำซุปผักก้อน1ก้อนค่ะ ใส่ลงไปในน้ำร้อน ก็ได้น้ำซุปเอาไว้กินแล้วค่ะ เมื่อห่อเสร็จก็ให้นำไปเก็บไว้ในช่องฟรีซ และเดี๋ยว Jayhiw จะมาทำน้ำซุปแบบง่ายๆ ให้ทุกคนได้ดูสีของน้ำซุปผักก้อนกันค่ะ เมื่อนำมาทำอาหารนำมาทำต้มจืดแล้วจะได้สีประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บอกเลยว่าทำออกมาแล้วกลิ่นหอมมากๆ หอมหวานอร่อยกลมกล่อมและก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะ สีเหลืองทองน่าทานมากๆเลยนะคะ น้ำซุปของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบเคล็ดลับในการทำซุปผักก้อนแบบง่ายๆที่ Jayhiw นำมาฝากทุกคนกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้ไปทำซุปผักก้อนเก็บเอาไว้ค่อยๆทานกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย